วันนี้ นายเกษมสันต์ เครือเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชสีมา มอบหมายให้10ตำรวจเอกสุวิทย์กล้าขยัน และร้อยตรีน้อยกำจิตเอก เจ้าหน้าที่กลุ่มงานหนึ่ง เข้าร่วมตรวจบูรณาการ ตรวจสอบแรงงานต่างด้าว ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ปกครองจังหวัด กอรมน และสาธารณสุขจังหวัด ณ งานก่อสร้างอาคารห้องเย็น บริษัทปิติปักธงชัย จำกัด อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา โดยมีลูกจ้างต่างด้าวสัญชาติเมียนมา 71 คน คนไทย 19 คน และเข้าตรวจงานชำแหละชิ้นส่วนไก่ มีลูกจ้างสัญชาติกัมพูชา 40 คน เจ้าหน้าที่ได้ชี้แจงข้อกฎหมายแรงงาน และมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 ให้แก่นายจ้างและลูกจ้างได้ทราบ นางสาวอ่อนอนงหาสุข และนางสาวมัณฑนาศรีลาลาย เจ้าหน้าที่กลุ่มงาน 2 เข้าสอบข้อเท็จจริงนายจ้าง กรณีลูกจ้างร้องทุกข์และร้องเรียนไม่ได้รับค่าจ้าง ค่าล่วงเวลาในวันทำงาน และไม่คืนเงินประกันการทำงาน ภารกิจการรับคำร้องประจำวัน ลูกจ้างมารับเงินตามคำร้องคร.7 จำนวน 1 ราย และพนักงานตรวจแรงงานเวรรับคำร้องประจำวัน ให้คำปรึกษาข้อกฎหมายแรงงานแก่ลูกจ้างจำนวน 2 ราย